ก็จะพามาชมสวนยางนายายเต่า อายุ10เดือน มีอยู่ประมาณ50ต้น นี่ก็จะปลูกแซมแปลงผักแป้น ผักหอมยายเต่า บางต้นก็สูงเป็น3เมตรแล้ว
เนี่ยแม่ลูก ที่ไหนก็บ่หมวกใจให้ลูกกู เอาให้อยู่มันบ่เอา
มาแล้วหนุนมาแล้วยายเต่า อยู่อีหยังยาย
คุณสิมาปลูก คันเอาบ่ปลูกมันก็บ่อันนั้น
งามบ่ งามมาก
ออกเด้อลูกเอ้ย
นี่ลงปุ๋ยคอก แปลงผักบุ้ง ภาพมุมสูง เราทำการถ่ายจากโดรน โองแดง <laughs> ภาพมองมุมสูงจ้า
นั่นดิ นั่นดิ โอ้ยอีพ่อเอ้ยเจ้าจะเหยียบผักขอย
น่าเสียพักได้นะปาบ
ไอ้ปาเป็นพี่เซนเตอร์แล้วลูกแล้ว เดี๋ยวมันกล้องเป็นพี่เซนเตอร์ไปอยู่แล้ว
กองปราบเพชรยังกองปราบโฮดพักบ่
ครับแม่
นี่ก็รถผักนะครับ มาแล้วครับหนามาแล้วครับ อย่าปุ <laughs> อย่าแปลงผักเด้อลูก
เอ้ยมันแดงมันแดง
มัน อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ โอ้ยมันแดงกัดเด็กน้อยเราเนี่ย ซีอิ๊วมันสิเปียกออกมา
หลับกับได้เก่าแล้ว
เดี๋ยวเหยียบผักไอ้เตาเด้
ปล่อยยังไงล่ะ
ปล่อยมันเลยลูก ว้าว น้ำมันแห้งขึ้นจริงๆยายเตาเนาะ ว้าว ระบบน้ำพุ่ง ระบบน้ำพุ่งหรือน้ำพุกองปราบ
ทำอะไรคะ
<laughs>
คุณไปแนบที่
ไป เอาก็ตามแม่ตายลูก